สุดท้ายก็คืออยากจะฝากไว้ว่า ในฐานะที่เราวันนั้นเป็นนักเทคโนโลยีหรือเป็นนักการศึกษาหรือเป็นนักเป็นครูบาอาจารย์อะไรก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือว่า ต้องพยายามมีอุดมการณ์และทำไปสู่จุด ที่เป็นประโยชน์แก่สังคมให้มากกว่าตัวตัวเอง อย่าไปถือคติของหลวงวิจิตรที่ว่าอย่าทำดีขืนเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาเห็นเราเด่นเกิน อย่าไปคิดถึงกันนั้นครับหลวงวิจิตรท่านตายไปนานแล้ว ต่อไปนี้ชื่อมาเชื่อหลวงธนูหลวงธนูจะว่าให้ฟัง หลวงธนูจะว่าให้ฟังแบบนี้ ประชาชนเขาอยากเห็นเราเด่นดี ในฐานะเราเป็นครูเป็นข้าราชการเป็นนักเทคโนโลยีอะไรต่างๆครับ แต่พอเด่นขึ้นทุกทีอย่าหวั่นไหว อย่าหวั่นไหวครับเราเคยกินยังไงอยู่ยังไงเราอย่าไปหวั่นไหวใครก็จะด่าเราจะชมเราเราก็เฉย อย่าหวั่นไหว จงทำดีเด่นดังโด่ง ให้ครบสี่ดอใครมีดอเดียวใช้ไม่ได้ ดีเด่นดังโด่งไม่โกงใคร คนที่ไหนใครจะคิดอิจฉาเรา ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ
พวกเราคงจะรู้ถึงคุณภาพนะว่าอาจารย์ลูกดอกใช่ไหม <laughs> อาจารย์ธนูนะฮะแหลมคมขนาดไหนนะฮะความคิดของอาจารย์ไม่เคยหยุดนิ่งนะครับจะพัฒนาถึงแม้ว่าอายุของอาจารย์ก็ ค่อยๆเพิ่มขึ้นทุกปีนะฮะแต่ว่าความคิดอาจารย์ก้าวไปไกลกว่าอายุนะ พัฒนาไปตลอดมีของอะไรเล่นอยู่ตลอดเวลานะฮะ ผมก็เห็นเนี่ยนะฮะที่คนไทยเล่นทางภาษาไทยแล้วก็เทคโนโลยีเข้าไปผสมผสานอย่างสนิทสนมกลมเกลียวได้อย่างเต็มที่นะฮะ อาจารย์เป็นผู้นำของ ผมไม่อยากพูดว่าประเทศไทยนะ ระดับโลกนะคนหนึ่งนะที่นักการศึกษา ของเราเองควรจะให้ความสนใจแล้วก็มองของดีของไทยเอาไว้บ้าง นะ พวกเราคงจะติดตามผลงานของอาจารย์นะ ตลอดไปแล้วก็ถ้าใครสนใจติดต่ออาจารย์ที่จังหวัดเกษมได้โอกาสหน้าคิดว่าทางเรานะคงจะได้รับเกียรติ รบกวนท่านอาจารย์มา เพราะว่า สามหนึ่งสามเป็นวิชาเลือก แล้วก็นวัตกรรมนี้พวกเราเปิดกันอยู่ทุกเทอมนะสนใจมาก โชคดีก็ที่อาจารย์ย้ายมาจากเพชรบุรีไม่งั้นคงตามจากเพชรบุรีมาไกล อยู่ใกล้ๆกันดีมากเลยครับ ก็ท้ายนี้ในนามของคณะนิสิตและก็ของภาควิชาเทคโนโลยีการศึกษานะขอกราบขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งครับขอกราบขอบคุณ